ไงเหล่ามนุษย์ผู้น่ารักของฉันเหมียวเป็นไงกันบ้างเอ่ยพวกเจ้าอยากดูผลงานชิ้นเอกของข้าเหรอ ได้สิได้สิเชิญเลยเหมียวก่อนอื่นขอเวลาให้ข้าสาธิตกลไกการยืดหดร่างกายให้ดูก่อนนะอาจจะไม่เหมือนกับของพวกบิลลี่หรอกนะแต่กลไกคล้ายกันนะ แต่ดีจ้าอุ้ยเกินล่างซะละเอาล่ะมาเข้าเรื่องกันเถอะ ผู้ใช้สร้อยตัวหดกันตามปัจจัยดังนี้ปัจจัยที่1คือความเศร้ายาวนานติดต่อกัน5ปีหรือเรียกสั้นๆว่าไม่ move on เลยนั่นเองถ้าเป็นผู้ใช้สร้อยคนอื่นๆจะตัวหดลงได้ถึง5ขวบแต่บิลลี่หดลงได้ถึงตอนเป็นทารกเลยทีเดียวล่ะในช่วง3ปีแรกจะหยุดโต2ปีให้หลังจะเริ่มตัวหดลงตามความเศร้าและตอนนี้บิลลี่ตัวหดลงเหลือเพียง8ขวบสู้ชีวิตจัด <laughs> ตอนนี้ข้าอธิบายเสร็จแล้วเจอกันใหม่นะมนุษย์เหมียว